ที่ผ่านมายุติธรรมสำหรับพรรคก้าวไกลไหมที่คำวินิจฉัยว่าคาดว่าถ้าปล่อยไปจะทำเรื่องไม่ดียุติธรรมไหมนะครับแล้วก็ของอย่างเช่นของคุณธนาธรนะครับคุณธนาธรก็ศาลรัฐธรรมนูญว่าผิดแต่ตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องยังมีความเห็นแย้งกับศาลรัฐธรรมนูญเลยแต่ว่าผลกระทบที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยเหมือนกับไปประหารชีวิตเขาแล้วมีแค่คำวินิจฉัยว่าขัดหรือไม่ก็เพียงพอแล้วไม่ต้องมีบทลงโทษว่าจะต้องไปลงโทษเขาตัดสิทธิ์เขานะครับเพราะเขาคนไทยเนี่ยก็มีสิทธิ์ก็ถ้าขัดก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าปปช.นะครับตำรวจศาลต่างๆเนี่ยก็เข้ามาดำเนินการนะครับไม่ใช่ตัวเองเป็นการตีความนะครับที่ขัดรัฐธรรมนูญและมีการลงโทษได้ด้วยขอให้ถ้ามีการแก้นะครับขอให้สสรเนี่ยที่จะมาใหม่เขียนให้ชัดเลยแล้วก็ไม่ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญยังได้เลย
มอง
ก็ฟัง ตอนวินิจฉัยไต่ทอดสวนด้วยนะครับ ก็เห็นอ่าน คำวินิจฉัย แล้วมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ ไม่ยุติธรรมสำหรับท่านอดีตนายก เศรษฐานะครับ ว่าเรื่องนี้มันเกิดมาต้องนานแล้วนะครับแล้วก็ สุดท้ายของคดีเนี่ย ก็คืออัยการสั่งไม่ฟ้อง นะครับมันไม่ได้อัยการสูงสุดในสมัยนั้นคือ ว่าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนสั่งไม่ฟ้องไปแล้วเรื่อง ก็ถือว่า คดีถึงที่สุดเนี่ยก็ไม่มีความผิดนะครับ เป็นคดีถึงที่สุดแล้วถ้าอัยการสูงสุดนะครับสั่งไม่ฟ้องเนี่ยแล้วก็ ความเห็น กับตำรวจหลังจากที่อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเนี่ยตำรวจ ก็มีความเห็น ตรงกันสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะครับ ที่เรื่องนี้ คนเราเนี่ย เกิดมาเนี่ยจนถึงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็มี การทำงานในชีวิตนะครับที่ทั้งผิดพลาดนะครับแล้วก็มาแก้ไขนะครับเราถึงว่ามีโครงการ คืนคนดีสู่สังคมคือคนที่ทำผิดพลาดไปแล้วเนี่ย ให้โอกาสเขามาทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองนะครับ ก็อย่างเช่นมีอภัยโทษ มีล้างมลทินที่ วาระสำคัญนะครับก็จะมีพระราชทาน อภัยโทษแล้วก็ล้างมลทินมาถือว่า ขัดแย้งกับการที่ ในหลวงที่หลายราชการนะครับที่มีพรบล้างมลทินพรบ อภัยโทษขึ้นมา เป็นการสวนกระแส ตรงนี้เพื่อ จะให้คนประชากรของคนไทยเนี่ยได้กลับมาเป็นคนดี ทีนี้เราว่าคนที่ผิดพลาดไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็ไม่สามารถจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้ นะครับถือว่าเป็นการลิดรอนสิทธิ ของ คนไทย คือทักท้วงแล้วเนี่ยทางท่านนายก เศรษฐาเนี่ยก็ส่งไป เรื่องไปถึงกฤษฎีกา นะให้ตีความมานะครับกฤษฎีกาก็ มีความเห็นว่า ไม่ผิดคุณสมบัติครบนะไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามนะครับท่านนายกถึงได้แต่งตั้งแล้วก็ทูลเกล้าเป็นรัฐมนตรี ครับรับรองว่าคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม นะครับซึ่งถ้าอย่างนี้เราก็มีความเห็นว่า ถ้าอย่างนี้ก็ต้องยุบ กฤษฎีกาไปเลยดีไหมในเมื่อกฤษฎีกาเนี่ยเป็นองค์กร ที่เป็นของ รัฐบาลนะครับ ให้มีความเห็นมาเนี่ยนะครับ อย่างนี้ก็ จะ มีความเห็นอะไรก็ไม่เชื่อถือไม่ได้นะครับซึ่งผมก็มอง ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ความสำคัญกฤษฎีกาเลยเนี่ย มันน่าจะมีปัญหา นะครับ คือคุณสมบัติต้องห้ามเนี่ยอย่างเช่น จำคุกหรือโทษอาญามาพ้นโทษอาญามา10 ปี ก็ไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามแล้ว นะครับแล้วก็มีรับมลทินมามี อภัยโทษมาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเข้าข่าย นะครับที่คุณสมบัติต้องห้ามนะครับเรื่องเกิดมาต้องผมว่ามันเกิน10 ปีแล้ว นะครับ แล้วก็ไม่แต่ให้คน เป็นตาบาปทั้งชีวิตเนี่ยผมถือว่า มัน ใจร้ายเกินไปไหม นะครับแล้วก็ การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาอย่างนี้ มีส่งผลกระทบ หลายหน่วยงานหลายคนนะครับที่มีความเสียหายนะครับอย่างนี้ <coughs> ที่ผมทราบมาว่ามีรัฐมนตรี นะครับ หลายคน ที่แต่งตั้งคนที่มี ตำหนินะครับมีประวัติอย่างของ ทนายคนนี้นะครับก็ คนนี้ก็ต้องผิดด้วย นะครับก็ต้องไปตรวจสอบกันแล้วว่า คณะทำงานของรัฐมนตรี ที่ปรึกษารัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย ถ้ามีคุณสมบัติ อย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดเนี่ยนะ ผมว่าทั้งคณะ โดนแน่ครม.ที่อนุมัติที่ตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย นะครับก็ต้องโดนด้วยนะครับเรื่องจริยธรรม นะครับก็มีส่งผลถึงครม.เลยนะที่แต่งตั้งคนที่มีประวัติ ที่ไม่ดีมานะครับไอ้ที่แต่งตั้งไปแล้วต้องตรวจสอบละ
อืม
นะไอ้ที่คนใหม่มาก็ต้องมารัฐมนตรีต้องมาคำนึงถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
นะครับจะแต่งตั้งผู้ช่วยหรือคณะทำงาน ต้อง คำนึงถึง วิสัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ แล้วก็มีผลผูกพันนะครับก็ต้องมีความละเอียด รอบคอบขึ้นและจะหาคนที่ไหนมาทำงาน นะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญ ผมไม่เข้าใจยังไม่ทำความเข้าใจกับศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้เลยนะว่า ปกติศาลเนี่ยต้องให้ความยุติธรรม ถ้าหลักฐานยังไม่ชัดเจนนะครับเรื่องยังไม่เกิด แล้วเอาผิดเขาเนี่ย มันขัดกับหลักยุติธรรมไหม นะครับเรื่องยังไม่เกิดเลยหลักฐานไม่ชัดเจนนะครับที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย มีคำพูดคำหนึ่งว่า ปล่อยคนผิด100 คน ยังดีกว่า เอา คนถูกมาลงโทษ นะครับนี่แหละสิ่งที่ทำไมเขาสงสัยเขาถึงยกผลประโยชน์ที่จะจำเลย นะครับในหลักของกระบวนการยุติธรรมนะครับแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแค่สงสัย หรือเหตุ อาจคาดว่าจะเกิด ก็ไปลงไปให้วินิจฉัยเขาผิดไปแล้วอย่างของผมเนี่ย หลักฐานคดีถึงที่สุดก็ไม่มี นะครับตรวจสอบ ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะศาล อัยการตำรวจเรือนจำก็ไม่มีคดีถึงที่สุด นะครับแล้วของผมเนี่ย คุณสมบัติต้องห้ามเนี่ยเขียนชัดว่าคดีถึงที่สุด นะครับแต่ว่าศาลวินิจฉัยวันนั้นนะบอกว่าเชื่อว่า มันยุติธรรมสำหรับผมไหม นะครับแล้วก็ ที่ผ่านมายุติธรรมสำหรับพรรคก้าวไกลไหมที่ คำวินิจฉัยว่าคาดว่าถ้าปล่อยไปจะทำเรื่องไม่ดี ยุติธรรมไหม นะครับแล้วก็ของอย่างเช่นของคุณธนาธร นะครับคุณธนาธร ก็ศาลรัฐธรรมนูญว่าผิด แต่ตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้อง ยังมีความเห็นแย้งกับ ศาลรัฐธรรมนูญเลย แต่ว่าผลกระทบ ที่ผมเอ่ยถึงเนี่ย เหมือนกับไปประหารชีวิตเขาแล้ว นะครับแล้วก็ เกิดความเสียหาย ในชีวิตเขามากๆเลยนะครับ หลังจากอย่างของก้าวไกลเนี่ยคดีอาญาต้องตามมาอีก จริยธรรมต้องตามมาอีก นะครับเพราะว่าอ้างว่ามีผลผูกพัน จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วบางเรื่องเนี่ย เราเห็นอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันผิดแน่ๆเลยนะ มีหลักฐานชัดๆเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญยังให้ผ่านเลยนะครับ ก็เรื่องนี้ เรื่องยังไม่เกิดใช่ไหมแล้วสองเนี่ย เรามีสภา ผู้แทนราษฎรเนี่ย คือ อำนาจหน้าที่คือออกกฎหมายแก้กฎหมาย นะครับแก้ไขปัญหาชาวบ้านนะครับ แล้วจะเปลี่ยนจะแก้กฎหมายเนี่ยก็ต้องไปแก้ในสภา นะแล้วก็ในสิ่งที่ มันก็ไม่น่าจะผิดอะไรถ้าสมมติว่าสภาสมาชิกรัฐสภา ไม่เห็นด้วย ก็คว่ำพรบนั้นไปก็จบ ใช่ไหมแต่นี่ คาดว่าเฉยๆว่าจะเกิดความเสียหายอะไรยังไง นะครับถ้าจะแก้กฎหมาย ใดๆเนี่ยแก้ไม่ได้ ต้องปฏิวัติอย่างเดียวใช่ไหมส่งเสริมให้มีการปฏิวัติหรือไม่ ต้องถามศาลรัฐธรรมนูญ จะแก้กฎหมาย หรือรัฐธรรมนูญเนี่ย ต้องแก้ด้วยการปฏิวัติ ต้องเอาเผด็จการเอาปืนรถถังมาแก้ใช่ไหม แทนที่จะแก้ในสภา ที่มีสมาชิก ผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนเสียงส่วนใหญ่ ให้เขาไปทำงาน แต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกแก้ไม่ได้ ต้องให้รถถังออกมาแก้ เป็นเผด็จการชอบอย่างนี้ใช่หรือไม่ อยากเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่ ถ้าแก้เนี่ย แก้เรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าปีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็อยากให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย แก้เรื่องอำนาจหน้าที่ของ ศาลรัฐธรรมนูญด้วย มีอำนาจ ใช้อำนาจเกินกว่าขอบเขตหรือไม่ ขณะปัจจุบันและใช้หลัก การพิจารณาวินิจฉัยยังไง ไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจน แต่ก็ยังใช้ความเชื่อ แล้วก็ตัดสิน ทำให้มีผลกระทบกับคนที่โดนตัดสิน ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีแค่คำวินิจฉัยว่าขัดหรือไม่ ก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องมีบทลงโทษว่า จะต้องไปลงโทษเขาตัดสิทธิ์เขา นะครับเพราะเขาคนไทยเนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับก็ถ้าขัดก็ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าปปช.นะครับตำรวจ ศาลต่างๆเนี่ยก็เข้ามาดำเนินการ นะครับไม่ใช่ตัวเองเป็น ตั้ง การตีความนะครับที่ขัดรัฐธรรมนูญและมีการลงโทษได้ด้วยนะครับซึ่ง จะมี อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญก็ปี 60 เนี่ย มาจากไหนก็มาจาก เผด็จการใช่หรือไม่ จากการปฏิวัติใช่หรือไม่และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับกฤษฎีกามันตีความทั่วไปแต่ศาลรัฐธรรมนูญตีความเฉพาะ กฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างเดียว
ก็
ว่าขัดหรือไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วก็ขอให้ถ้ามีการแก้นะครับขอให้สสรเนี่ยที่จะมาใหม่เนี่ยเขียนให้ชัดเลย แล้วก็ไม่ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญยังได้เลยความ
ครับ
มาตราไหนเป็นยังไงให้ชัดลงรายละเอียดให้เลย นะครับนี่ต้องมาตีความกันเนี่ย แล้วตีความ ใช้ความคิด อคติทัศนคติ ด้วยไม่คำนึงถึงหลักฐาน ที่เป็น นิติวิทยาศาสตร์ไม่คำนึงเลยอย่างของผมเนี่ยเอกสารสำเนาพนักงานสอบสวนเนี่ย ไม่มีการรับรองกฎหมายเขาเขียนเลยว่าห้ามรับฟังห้ามเอามาฟังห้ามมาพิจารณาก็มารับฟัง นะอย่างของ ก้าวไกลเนี่ยเรื่องยังไม่เกิดเลยแล้วก็เขา จะแก้ในสภา ก็ยังทำไม่ได้เลย ถึงบอกว่า จะแก้โดยใช้รถถังอย่างเดียว ใช่หรือไม่ลองสอบถามตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ นะครับ